แม่พี่น้องศรัทธาก็จะ ประกอบด้วยนะครับแต่ประกอบรถนะครับ
บุญศาลาหลวงชั้นสองซึ่งเป็นที่ประกอบพิธี ทางศาสนาในวันกตัญญู เออซึ่งพระคุณท่านนั้นก็ได้โปรดเมตตามาที่วัดป่าตึงหลายครั้งนะครับทางสถาก็ได้ได้สามาโดยตลอดเนาะนะครับในนามของคณะสถาน้อมเกล้า
ขอโอกาส พระสงฆ์เถรานุเถระ และศรัทธาสาธุชนอุบาสกอุบาสิกา ทุกท่าน ที่อยู่ใน สมาคมแห่งศาลาการประเรียนแห่งนี้ วันนี้ เหมือนวันเหมือนปีก่อนๆอาตมาก็ได้ มาร่วมพิธีบุญ ของท่านพระครูวิสุทธิเขมรัตน์ ที่มีกตัญญูกตเวทิตาธรรม น้อมนึกถึงพระคุณของหลวงพ่อพระครูกันทสมานคุณ หรือหลวงปู่หล้า ซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาประสาทะ ของสาธุชนทั้งหลายทั้งฝ่ายบรรพชิตและฝ่ายคฤหัสถ์ บัดนี้หลวงพ่อพระครูจันทสมานคุณหรือหลวงปู่หล้า ได้มรณภาพ จากศิษยานุศิษย์ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ไป เป็นเวลาถึงยี่สิบสองปีแปดเดือนแล้ว แต่ว่าความดีของท่านนั้น ยังฝังตรึงอยู่ในจิตใจ ของพระสงฆ์เถรานุเถระมีท่านพระครูวิสุทธิเขมรัตน์ และอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านอยู่ เมื่อถึงกำหนดการเวลาเช่นนี้ ใน เดือนกันยายน ท่านพระครูวิสุทธิเขมรัตน์ เจ้าวาดวัดป่าตึงรองเจ้าคณะอำเภอ สันกำแพง พร้อมด้วยคณะสงฆ์และศิษยานุศิษย์ ก็ได้มาทำบุพเพกฐี เนื่องในวันกตัญญูกตเวทิตาธรรม ถวายแก่ หลวงพ่อพระครูจันทสมานคุณหรือหลวงปู่หล้า การกระทำอย่างนี้ เป็นที่น่าสรรเสริญยกย่องเป็นอย่างยิ่ง เพราะในเรื่องนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็ได้ทรงกระทำมาแล้วต่อผู้มีพระคุณ ผู้มีพระคุณนั้นจะมากน้อย ไม่เป็นประมาณ ขอให้จิตใจของกตัญญูกตเวทีบุคคล ได้ยึดมั่นถือมั่น แล้วทำตอบแทน การทำตอบแทนนั้นมีหลายประการ ประการหนึ่งก็คือ ทำตามโอวาทธรรมคำสอนของหลวงพ่อพระครูจันทสมาคุณหรือหลวงปู่หล้า ประการหนึ่งนั้นก็ทำบุญให้กับตนเอง โดยปรารภวันมรณภาพของหลวงพ่อ พระครูจันทสมานคุณหรือหลวงปู่หล้า เป็นต้นเหตุ ทำให้ท่านทั้งหลายผู้เป็นศิษยานุศิษย์เกิดทันบ้างไม่ทันบ้าง ก็มาน้อมรำลึกถึงในวันที่ท่านมรณภาพไปครบยี่สิบสองปีแปดเดือนนี้ ก็เรียกว่าทำตามเยี่ยงอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ได้ทรงกระทำด้วยพระองค์เอง หลังจากการได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว เสวยวิมุตติสุขอยู่ในที่บริเวณโคนต้นมหาโพธิ์นั้น เป็นเวลาเจ็ดสัปดาห์ ต่อจากนั้นก็ได้น้อมรำลึกนึกถึงคุณของผู้มีพระคุณ คุณที่มีคุณและคนพระองค์ที่มีคุณต่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นก็สองดาบส อาราธดาบสและอุทกดาบส ดาบสทั้งสองท่านนี้เป็นผู้สอนวิชาเจ็ดวิชาแปดให้ กับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ทราบในญาณวิถีว่า อนัตถะเสียหายใหญ่ ก็หมายถึงว่า อาจารย์สององค์นั้นแทนที่จะได้บรรลุมรรคผลไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิด ในสังสารวัฏนี้ต่อไป แต่ก็วาสนาน้อย ไม่ได้รับฟังพระธรรมเทศนา นอกจากนั้นแล้วระลึกนึกถึงปัญจวัคคีย์ทั้งห้า คือ โอดัญญวัปปะภัททิยมหานามะอัสสชิ ว่าท่านทั้งห้านี้เคยติดสอยห้อยตามปฏิบัติหวังจะได้รับคำธรรมะจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเวลาถึงหกพรรษา แต่แล้วก็เห็นว่า พระพุทธเจ้านั้นหันกลับมาฉันพระกยาหาร บำรุงร่างกายให้อ้วนหมีพีมันก็คิดว่าคงไม่ใช่ทาง จึงได้หนีไปอยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านึกถึงคุณของปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ก็เสด็จไปยังเมืองพาราณสี เพื่อจะแสดงธรรมะโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั้นเบื้องต้นนั้นก็คิดถึงความไม่น่าเลื่อมใส เพราะเป็นผู้เป็นคนหลอกแหละ ไม่เอาจริง หันมาฉันพระกยาหารจนอ้วนหมีพีมัน แต่ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสบอกว่า ท่านเคยได้ยินคำพูดของเราคำนี้ไหมว่า เราได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว จนปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั้นก็ได้ทบทวนแล้วก็รู้ว่าพระพุทธเจ้าไม่เคยพูด ต่อจากนั้นก็รับฟังพระธรรมเทศนาธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และอนัตตลกนสูตรจนได้เป็นพระอรหันต์ในพุทธศาสนา พระอรหันต์เกิดขึ้นหกองค์ในครั้งนั้น ต่อจากนั้นก็ไปปลื้มปฏิญญานึกถึงคุณของพระเจ้าพิมพิสาร ที่ครองเมืองกรุงราชคฤห์อยู่ ว่าพระเจ้าพิมพิสารปรารถนาจะให้ครองเมืองร่วมกัน แต่เจ้าชายสิทธัตถะไม่รับในสิ่งนั้น เพราะว่าพระองค์ท่านก็ออกมาจากศากยตระกูล ต้องการแสวงหาโมกขธรรม พระเจ้าพิมพิสารจึงได้ กล่าวและตรัสว่าถ้า ท่านได้บรรลุ สิ่งอัศจรรย์พิเศษแล้วขอให้กลับมา มาแสดงให้เราได้ทราบว่า เมื่อนึกถึงคำปฏิญญานี้ จึงได้เสด็จมาถึงกรุงราชคฤห์ แล้วมีบริษัทบริวารของพระเจ้าพิมพิสารสิบเอ็ดนบุตร ได้เข้าถึงพระรัตนตรัย ต่อจากนั้นแล้วก็ระลึกนึกถึงคุณของพระเจ้าสุโธทนะพุทธบิดา ก็เสด็จมาโปรดในลักษณะของการเทศพระเวสสันดร จนกระทั่งทำลายทิฏฐิมานะ ของเจ้าสากยะนั้นได้ แล้วผลที่สุดก็ รุ่งขึ้นก็เสด็จออกบิณฑบาต ในร้านตลาด พวกชาวบ้านชาววังเห็นเข้าก็บอกว่าลูกเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน เที่ยวถือบาตรคอขาดหากินอย่างนี้ไม่เหมาะไม่สม พระเจ้าสุโธทนะก็เลย รู้ว่า ลูกชายทำไม่ดีไม่งาม จึงออกมาต่อว่าท่านทำอย่างนี้ไม่ถูก องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็บอกว่า อาตมากับมหาบพิตรนั้นคนละวง วงของมหาบพิตรนั้นคือศากยวงศ์ วงของอาตมานั้นโคตมวงศ์ เพราะฉะนั้นศากยวงศ์ก็ปกครองประเทศชาติบ้านเมืองประชาชน จึงได้ตรัสพระคาถาบาทหนึ่งว่าธรรมันจเรสุจริตัง ขอพระองค์จงทำหน้าที่ของพระองค์ให้ถูกต้องตามหน้าที่ และอาตมาก็ทำหน้าที่ให้ถูกต้องในลักษณะโคตมวงศ์ และนอกจากนั้นก็ตกพรรษาขึ้นไปแสดงพระธรรมเทศนา อภิธรรมมัตสังคหะแก่พระพุทธมารดาบนชั้นดาวดึงส์ นี่เป็นลักษณะของการที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสสอนคนอื่นได้แล้ว และก็กระทำตามที่พระองค์ได้ตรัสไว้ ได้แสดงกตัญญูกตเวทิตาธรรม ต่ออาจารย์สองรูปซึ่งไร้วาสนาต่อปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ในครั้งนั้น และต่อพระเจ้าพิมพิสารที่ให้ปฏิญญาณไว้ และต่อ พระเจ้าสุโธทนะพุทธบิดาและชีนางมหาสิริมหามายาพุทธมารดาบนชั้นดาวดึงส์ ชั้นใด ที่อาตมาภาพยกมานี้ก็เพราะว่าท่านพระครูวิสุทธิเขมรัตน์ เรียกว่าเป็นรองเจ้าคณะอำเภอสันกำแพงเจ้าวาดวัดป่าตึง พร้อมด้วยศรัทธาสาธุชนทุกท่าน ได้มีปฏิปทาในลักษณะเช่นเดียวกันกับที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ประพฤติปฏิบัติมาแล้ว เมื่อถึงวันเช่นนี้วันมรณภาพของหลวงพ่อปู่หล้าหรือหลวงพ่อพระครูจันทสมานคุณ ก็ร่วมจิตร่วมใจกันมาบำเพ็ญกุศล ทักษิณาถวายบุญให้แก่หลวงพ่อพ่อนั้น ด้วยอำนาจกตัญญูกตเวทิตาธรรมขอให้ท่านพระครูวิสุทธิเทวรัตน์ หรือหลวงพี่เกษม รองเจ้าคณะอำเภอสันกำแพงเจ้าอาวาสวัดป่าตึง และศรัทธาสาธุชนอุบาสกอุบาสิกา ผู้ที่มีคารวะธรรมในหลวงพ่อ พระครูจันทสมานคุณหรือหลวงปู่หล้า จงได้ประสบกับสิ่งที่พึงปรารถนาโดยชอบธรรม โดยอำนาจกตัญญูกตเวทิตาธรรมที่ทุกท่านทั้งฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์ได้ทำนี้ ขอทุกท่านนั้นจงถึงซึ่งความเจริญงอกงามไพบูลย์ ในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มากด้วยลาภยศสรรเสริญสุข ประกอบอาชีพการงานอันใด ขอให้สำเร็จสมประสงค์ทุกทุกการ และให้ปราศจากทุกโศกโรคภัยอยู่เย็นเป็นสุขตลอดกาลนาน ขออำนาจบุญกุศลที่ท่านได้แสดงกตัญญูกตเวทิตาคุณคนนี้จงสำเร็จซึ่งสิ่งที่พึงปรารถนาโดยชอบธรรม โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ